สวัสดีครับ
สวัสดีครับ BasketBros ครับ
ครับผมวิรัตเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้ก็หลังจากที่พี่รักหายป่วยปุ๊บ พวกเราก็รีบมา
โอ้ย พี่ แต่เจอาก็ป่วย ป่วยกันหมดเลยช่วงนี้
ก็ ที
เป็นเทรนเป็นเทรนเป็นเทรน
่โพสต์ลงไปเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเนาะว่าต้องหยุดถ่ายเทป
อืมครับ
เพราะว่า โอเค JR ก็ติดโควิด แล้ววันรุ่งขึ้นพี่รักก็กลัวไม่อินเทรน
อ่าฮะ เออ
ก็เลยติดตาม
ตามน้องไป
นะฮะ มีผมเนี่ยตกเทรนอยู่คนเดียวแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี
<laughs>
นะ <laughs> แล้วก็ ตอนนี้พี่รักหายแล้วน้อง
หายแล้ว
JR หายแล้วนะครับ ก็เลยกลับมาถ่ายเทปกันได้
ครับผม
นะฮะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะ performance review ตัว เป็นคู่ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็รอจะดูกันอยู่เนาะเพราะมันก็ถือว่าเป็นตัว hype ตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะ อันนี้ก็คือตัว
กระแสกระแสดีมาก
ใช่ GT Cut
ๆครับผม
2 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง I am 24/7 เนาะที่ให้เรามาตั้งแต่แรก
อืม ใช่แต่ว่าเราติด
นะครับ ติดโควิดก็เลยไม่ได้ถ่ายกัน
ติดโควิดก็เลยไม่ได้ถ่ายฮะ
นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมา performance review ให้แบบละเอียดละเอียดเหมือนเดิมเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อืมครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของ GT Cut
ครับผม และนี่ก็คือกล่องบันกล่องเดิม
2เนาะ
เป็นกล่องเดิมนะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ครับก็เลย
กล่องเดิม
ให้ดูเฉยว่ากล่องเดิมแล้วเข้าใจว่าถ้ามีGT ตัวอื่นก็จะเป็นกล่องเหมือนเดิม
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันครับผม
คิดว่านะก็เปลี่ยนแค่สัญลักษณ์เหมือนเดิม
ใช่ครับผมอ่ะ
ครับอ่ะ
ว่ากันไปเรื่องกล่อง
อันนี้ก็เป็นตัวรองเท้านะฮะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะได้เห็นกันไปเยอะแล้วล่ะ
ไม่ มีเหมือนกัน
แต่ว่าพี่รักยังไม่ได้ใส่เพราะว่าเตรียมจะใส่
ใช่ใช่ เตรียมจะใส่
ติดโควิด
เตรียมหลายรอบแล้วไม่ได้ใส่สักที
เรียบร้อยนะฮะก็ยังเป็นแบบของใหม่ๆซิงๆอยู่
อ่า
นะครับ มีเมื่อกี้ได้ลอง test ตอนที่เราถ่ายแบบตอน
อ๋อ
on feet
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
โอ้ยแค่นั้นพี่ก็รู้สึก feel ดีมากแล้วนะ
feel แฟน
feel แฟนถุย
<laughs> ถุย โอ้ย อ่ะGT Cut 2 นะครับ ก็เป็นตัวพัฒนาต่อมาจากรุ่นแรกเนาะซึ่งหน้าตาเนี่ยมันผิดแปลกไปจากรุ่นแรกแบบ
อือฮึ ใช่แตกต่างไปเลยอ่ะ
เกือบแบบจำไม่ได้ นะฮะ ถ้าเกิดรุ่นแรกใครจำได้เนาะตอนไลฟ์ผมก็มีเอามาเทียบให้ดูว่าแบบมันก็จะดูล้ำๆดูอะไรพวกนี้หน่อย
ครับ
แต่ว่าตัว 2 มามันกลับกลายเป็นดูแบบเรียบเหมือนรองเท้าวิ่งไปเลย
อืมใช่
นะครับ
เหมือนรองเท้าวิ่งมาก
แล้วก็ลักษณะการใส่เล่นของมันอ่ะก็เหมือนรองเท้าวิ่งจริงๆนะครับ
ๆครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว traction นะ traction ตัวนี้นะครับเขามีเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า smear traction
เหรอเป็นไงอ่ะ
มีสผัว traction ด้วย Smear traction เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันเป็นชื่อเรียกของ traction ที่ เขามีตัวยาง2แบบ
อืม
อยู่ในรองเท้าคู่เดียวกัน
เออใช่ใช่
ซึ่งทำงานไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ ยาง2แบบที่ว่าก็คือตัวสีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยเป็นยางแบบเดียวกันซึ่งมันจะเป็นยางที่ เรียกว่าอะไรเป็นยางแบบยางๆอ่ะ
เออแต่มันก็กดแล้วมันก็นิ่มๆหน่อยนะ
ใช้คำว่าเป็นยางบวกพลาสติกแล้วกัน
อืม
โทษทีเป็นยางเหมือนกึ่งพลาสติกที่มีความค่อนข้างแข็ง นิดนึง
อืม
กับยางอีกประเภทหนึ่งก็คือส่วนที่มันใช้หยุดที่พื้นจริงๆอะนะก็คือตัวสีชมพูหรือส้มวะสีโอโรส
เออ
ตัวเนี้ย
สีโอรส
นะครับก็มันจะเป็นยางที่เป็นยางจริงๆนะซึ่งตัวยางตัวนี้มันก็มีแบบหลายเลเวล
อืม
เนาะมันก็จะแบบเป็นชั้นชั้นลงไปแล้วก็มีความหนา
อือ
มีความลึก
ฮึ ครับ ครับ
มากพอสมควรนะครับซึ่งจุดที่เขาวางอ่ะมันจะเป็นจุดที่เราจะเวลาเราจะเบรกอ่ะจุดนี้มันจะเป็นจุดที่สัมผัสกับพื้นพอดี นะก็ ส่วนตัวที่ได้ลองใส่เล่นนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้ดี นะคือนึกจากจะหยุดก็หยุดได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็น top tier อะไรขนาดนั้นก็คือถือว่าใช้ได้นะฮะส่วนเรื่องความคงทนเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะทน
อืม
เลยนะฮะคนที่เอาไปใส่เล่นในปูนขัดก็สบายไปไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
ส่วนคนที่จะเอาไปเล่นปูนหยาบเนี่ยผมค่อนข้างกังวลอย่างเดียวก็คือกังวลไอ้ตรง สีเหลืองๆกลัวมันหัก
ใช่
นะฮะ
มีโอกาสสูงอยู่นะเพราะว่ามันเป็น เดี่ยวๆอ่ะ
ใช่มันเป็นแบบ
อืมเป็นชิ้นๆออกมา
ชิ้นๆน่ะ ก็เลยกลัวว่ามันอาจจะหักได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามกับรองเท้ารุ่นอื่นๆอะไรพวกนี้ที่ใบแบบ traction blade มัน บางๆอ่อนๆเนี่ยไอเนี่ยมันทนกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็อย่าไปใส่เลย
อ่ะฮะ ครับ
<laughs> เพราะรองเท้าก็ไม่ใช่ถูกนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่อยู่ในกระแสที่ดีเพราะฉะนั้นราคาไม่ถูก
ใช่
ถ้าคุณไม่ได้ราคาป้ายนะ
ถูกต้อง ราคาป้ายก็ไม่ถูก
ใช่ราคาป้ายก็ไม่ถูกนะ6,200 ที่
ใช่
I am 24
ก็ไม่ถูกนะฮะดังนั้นก็อย่าเอาไปลุยปูนเลย
ก็ไม่ถูกไม่ถูก ใช่ฮะ
นะจ๊ะ ถัดมาที่เรื่องของ cushion ระบบรองรับแรงกระแทกนะครับ
ครับ
ใน GT Cut 2 เนี่ยมันก็มีการ ปรับปรุง tweak ขึ้นมานิดนึง
อืม
เมื่อเทียบกับตัวแรก
อือฮึ
นะครับก็คือเขาก็ใช้เป็นตัว Zoom Strobel เหมือนเดิม
อืม
นะแต่ว่าตัวแรกเนี่ยเขาจะมีซูมอีกชั้นหนึ่งอยู่ใต้ Strobel ที่ส้นเท้า
อืม
แล้วก็ พื้นก็จะเป็น React Drop in Midsole
ครับ
นะครับผมเอาออกมาให้ดูของพี่รักก็มีเนี่ย
มี อ่านี่ข้างข้าง
พี่เอาออกมายัง
ยังเอาเก็บไปแล้วเมื่อกี้เอาออกมาทีแล้วเอาเก็บไปแล้วไง
อันนั้นคือตัวแรกนะครับแต่ว่าตัว2เนี่ยเขามีการดัดแปลงนิดนึงโดยการที่มันก็ยังมีเป็นfull length Strobel เหมือนเดิม
ใช่ ครับ
นะครับอยู่ที่พื้นเลยแล้วก็ตัว drop in midsole ก็ยังเป็น React เหมือนเดิมเพียงแต่ Zoom เนี่ยเดิมที่มันเคยถูกอยู่ชั้นล่างที่สุด
อืม
ที่ส้นเท้า
ย้ายมา
มันถูกย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับก็จะเอามาอยู่ติดกับตัว React Strobel เลยเอ้ย React Drop In เลย
ครับ
นะครับซึ่งตัว Zoom ตัวนี้ตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบ มึงมีแปะมาแค่นี้แปะทำไมวะ
<laughs>
แต่เอาเข้าจริงมันทำงานได้ดีนะ แล้วก็ความหนามันไม่ใช่น้อยๆนะมันหนาอยู่
ครับ
นะฮะ
เพียงเดี๋ยวเรามองด้วยตาเนี่ยมันคือก้อนมันดูก้อนมันเล็กจุ๋มจิ๋ม
ใช่แต่ว่าพอได้ลองจับลองใส่เล่นอ่ะจะรู้เลยอ่ะอย่างของพี่รักอ่ะตอนนี้อาจจะยังแข็งนิดนึงพี่ลองจับของผมดู
ครับ อืม
ไม่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้โหกูกะแล้วมันต้องมา <laughs> อันนี้นุ่มไหม
ก็อยู่ลองจับของผมดู
<laughs> นุ่มปะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
อันนี้นุ่มกว่าของพี่เพราะอันนี้ผมนวดมาแล้ว
อ่าอ่า อืม
นะครับก็จะบอกว่า cushion ของตัวนี้ เทียบกับตัวแรกอะผมรู้สึกว่าตรงส้นอะเรารู้สึกถึงตัวซูมมันได้ชัดเจนกว่า
ครับ
ว่ามันมีจังหวะแบบ สมมุติว่าถ้าเกิดเราทิ้งน้ำหนักลงที่พื้นหลังจากที่เราเบรกอะแล้วเราทิ้งน้ำหนักลงเนี้ยไอ้ซูมตัวเนี้ยมันจะดีดขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
ชัดเจนกว่าตัวแรก
ครับ
นะครับทั้งที่ก้อนมันเล็กกว่าด้วยนะ ผมค่อนข้างรู้สึกแบบมันบิดขึ้นมานิดเดียวแล้วมัน ก็ให้ผลที่ดีอะ
อืม
รู้สึกชื่นชมตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงไอ้ drop in react ตัวนี้นะฮะ ก็มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับตัวที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยที่ผมใส่เล่นน่ะผมรู้สึกว่าหน้าเท้ามันบางมาก
อืม
นะฮะแต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้ช่วงกลางเท้าตรงเนี้ย เนี่ย
อืม
ช่วงกลางเท้าตรงเนี้ยจุดที่เรา
ตรงนี้หนานะ
ใช่จุดที่เราลงน้ำหนักอ่ะ
เนี่ย
มันหนาขึ้นมาแบบชัดเจนเลยอ่ะ
เพราะว่าผมเมื่อกี้ผมบีบไล่อยู่มีจุดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันหนาใช่
ทำให้ หนาสุด มันทำให้แบบเวลาที่เราออกตัววิ่งอ่ะ
อืม
มันเหมือนมีอะไรที่คอยแบบ ถีบเราให้พุ่งอ่ะ
อืม ครับ
นอกจากโครงสร้างของรองเท้าที่มันแบบเสริมช่วยให้เราวิ่งแล้วนะมันยังมีตัว React ตัวนี้เข้ามาช่วย
คือเนี่ย ใครที่เป็นสายวิ่งจะรู้เลยโหเชิดๆอย่างเงี้ยมันเอาไว้วิ่ง
นี่ไง
อืมใช่
<laughs> คือวันแรกที่ผมใส่อ่ะผมบอกเลยว่าตะคริวกินเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อือฮึอืม
<laughs> นะฮะก็ระบบรองรับแรงกระแทกตัวนี้ผมใช้คำว่า อยู่ในปริมาณที่พอดีสำหรับสายวิ่งนะครับมัน support สายวิ่งแบบชัดเจนเลยอะ
อืมครับ
สายที่ใช้ความเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
fast break หรือว่าพวกที่ชอบวิ่งตัดเข้าไปเล่นข้างในอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวเนี้ย ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งผมคิดว่ามันดีกว่าตัวแรกนะโดยส่วนตัวเลย
อืม ครับ
ถึง cushion ตรงช่วงโคนกระดูกเท้าหน้าเท้าเราอะมันจะหนา แต่ช่วงปลายเท้าอะช่วงนิ้วโป้งอะมันบาง
ครับใช่
ทำให้ court feel อะมันไม่หาย มันยังรู้สึกถึง
ช่วงเนี้ย ช่วงหน้าเท้านี่บางสุด
ยังรู้สึกถึงพื้นใต้เท้าอยู่
ครับ
นะฮะก็เป็น cushion ที่ดีเหมาะกับสายวิ่งมากๆตัวนี้นะครับ
อืม อือฮึ
ถัดมาที่เรื่อง Support Lockdown นะครับ ระบบ Support ของตัวนี้ ผมจะบอกว่าการที่เขาเปลี่ยน Upper มาใช้เป็น Upper ที่เป็นกึ่งพลาสติกเนาะเป็นกึ่งเหมือนแบบ
อืม
mesh knit อ่ะ
ใช่ครับ
ทำให้การล็อกดาวน์ช่วงหน้าเท้ามันไม่แนบไปกับเท้าเรา มันเลยผมรู้สึกว่ามันเหลือพื้นที่ช่วงหลังเท้าเราอะช่วงเนี้ย
อืม
ค่อนข้างเยอะสำหรับผม
อืม
นะครับ ก็เป็น feel ที่แปลกๆ แล้วผมก็ไม่ได้ชอบมันมากเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แล้วก็ ระบบที่จะกดหลังเท้าเราก็จะเป็นแค่เชือกธรรมดา แต่ว่าเชือกตัวนี้เขาโอเคนะเขารัดแล้วอยู่
อืม คือไม่ลื่น
ไม่ลื่น
อืม
เหมือนรัดแล้วก็ล็อกเท้าเราอยู่กับที่อ่ะ
ครับ
ก็ใช้ได้ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เขาก็จะมีเป็นพวกแบบ built in อย่างพวกไอ้ heel counter อะไรพวกนี้ที่เราเห็นกันจะชัดอยู่แล้ว ว่ามันแบบแข็งมันหนา
อืม ใช่
นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็นตัวยางที่ขึ้นมาจากพื้นเนี่ย ขึ้นมาทำหน้าที่เป็น guardrail ด้วย นะครับ ก็ตัว support เขามีค่อนข้างครบนะรวมถึงไอตัว
อ่ะฮะ
drop in react อันเนี้ยมันก็จะมีเป็นกำแพงขึ้นมา
ใช่ ถูกต้องครับ
เนาะ ทำให้เท้าเรามันไม่หลุดอยู่แล้วล่ะ
คือมันอยู่ในนี้เลยมีกำแพงกั้นไว้อยู่แล้ว
ใช่ แต่ที่ผมค่อนข้างชอบก็คือว่าตัวนี้น้ำหนักมันเบากว่ารุ่นแรกเยอะมากนะฮะ ผมว่า 1 ด้วยการที่ลดน้ำหนักที่ upper
นะครับ
2 ก็คือการเอาซูมที่ส้นเท้าออก แล้วเอามาติดไว้ตรงนี้
อืม
ก็ทำให้รองเท้ามันเบาแบบ เมื่อเทียบกับรุ่นแรกถืออยู่ด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าตัวนี้เบากว่า
อ่าฮะ อ่าอ่า
โครงสร้างข้างในของGT Cut 2 นะฮะ ถ้าใครดูอ่ะจะเห็นว่ามันจะมีโครงสร้างสีฟ้าอยู่
ใช่ครับ
ใต้ upper
มองชัดเจน เพราะว่า upper ด้านนอกมันจะออกแนวใสๆ
ชัดเจน ใสๆ
ซีทูหน่อย
ก็ไอตัวโครงสร้างข้างในเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องการแบบ containment ก็คือการครอบเท้า
อือฮึ
ทำให้เท้าเรามันไม่หลุดออกจากจุดที่มันควรจะอยู่
ครับ
นะครับ ก็เป็นแนวคิดที่ฉลาด แล้วก็มันสามารถเอามาช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของ upper ได้จริงๆ ถ้าใครลองสังเกตดูจะเห็นว่าตอนนี้ Air Jordan 37 ก็มาใช้แบบนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็เป็นโครงสร้างที่ผมคิดว่าน่าจะเริ่ม Nike เริ่มเอามาใช้ในยุคหลังๆนะฮะเราน่าจะได้เห็นบ่อยขึ้นครับ
ครับ
ก็ Lockdown Support ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ถือว่า ผมใส่แล้วผมค่อนข้างมั่นใจให้ ถ้าเต็ม 10เนี่ยผมอาจจะให้สัก 8 ก็คือดีกว่ามาตรฐาน
อืม
นะครับ อ่ะแล้วก็ ถัดมา เป็นเรื่องของ material นะครับ materials ตัวนี้
ธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้มองว่ามันหรูหราหรือว่ามันมีราคา
ถ้าเทียบกับตัวหนึ่ง
อ่า
ถ้าเทียบกับตัวหนึ่งอ่ะไอเนี่ยดูถูกไปเลย
ใช่ดูถูกกว่าดูถูกกว่า
เอาจริงๆ แต่ถามว่าวัสดุมันดูแบบกากไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้ดูกากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแพง
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเทียบกับตัวหนึ่งอ่ะไอเนี่ยดูถูกไปเลย
อืม
นะก็วัสดุหลายๆอย่างไม่ได้พรีเมียมเท่าที่ควรแต่ระบบเขาอะทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็เหมาะสมกับราคา
อืม เป็นระบบที่ให้มาคุ้มค่าว่างั้นเถอะ เป็นระบบที่ให้มาคุ้มค่าจริงๆใช่เหมือนอะไรทุกอย่างกูอัดแม่งลงมาให้หมดเลย
<laughs> จัดมาเยอะ ใช่ feel ในการใส่เล่นโดยรวมนะครับเป็นรองเท้าที่ผมบอกแล้วว่าเหมาะกับสายวิ่งมากๆเมื่อเรายืนเนี่ย
อือฮึ
ผมจะบอกว่า เราทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้านิดนึงอะ
อืม
ด้วยโครงสร้างของรองเท้าอะมันจะทำให้เราเหมือนแบบพุ่งไปแล้วอะ
อืม
มันเลยพอเราเอนน้ำหนักไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
แม่งกูก็ต้องวิ่งตลอดไงเพราะไม่งั้นกูจะล้ม
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยเป็นรองเท้าที่ทำให้ผมตะคริวกินตั้งแต่วันแรกที่ใส่
บังคับวิ่ง
ใช่ มัน แล้ววันนั้นน่ะคือผมไม่ได้วอร์มเพราะผมไปถึงสาย
อ่า
ไม่ได้ลงไปเดินยิงเล่นเดินเล่นอะไรของผมอะไรเงี้ย
อืม
ตะคริวมันเลยกินแล้วเวลาที่เราแบบใช้ปลายเท้ามากๆอ่ะตะคริวกินแม่งไม่กินที่น่องมันกินที่ข้างหน้าแข้ง มันเป็นจุดที่เหมือนแบบเราใช้ยกปลายเท้าอะเนาะซึ่งทรมานมากแล้วมันยืดยากมาก
ครับ อือฮึ
นะครับก็แต่ถ้าใครที่วิ่งเยอะๆอยู่แล้วเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ผมคิดว่าน่าจะชอบเลยแหละ
ใช่
น่าจะเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคุณเลยถ้าคุณ
เป็น ถูก
นิยมการวิ่งเหมือนผมเนี้ย ผมชอบวิ่ง
ใช่ ก็เป็นรองเท้าที่เหมาะกับสายวิ่งจริงๆแหละครับ
ครับ
น่าจะใส่ได้กับแบบพวก point guard shooting guard ต่างๆอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเบอร์4เบอร์5ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์การเล่นหรือสไตล์การเคลื่อนที่ของคุณมากที่
อ่า อ่าอ่าใช่ครับ อืมครับ
จะเป็นตัวที่ยืนปักหลักซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสไตล์ที่แบบตัวใหญ่เล่นเร็วเล่นแรง ผมก็โอเคนะ
ก็จริง
อืมแต่ถ้าคุณเป็นใหญ่ตัวใหญ่ที่แบบ จังหวะแค่แบบหันไปนู่นนี่นั่นแค่นี้ใช่จังหวะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอาจจะ
จังหวะก้าว
อาจจะไม่ได้ถูกใจมากนักนะฮะ
เพราะว่ามันบังคับให้คุณวิ่งจริงๆอ่ะคู่นี้
ใช่ใช่ครับ
นะครับในเรื่อง sizing เนี่ยผมใส่เบอร์เดียวกับตัวแรกก็คือเผื่อไปครึ่งเบอร์
อืม
แล้วทุกอย่างก็พอดีลงตัวนะครับปลายเท้าไม่ได้เหลืออะไรเยอะมากนะครับ
พี่ก็ใส่เผื่อครึ่งเบอร์เหมือนกันนะ ก็โอเคนะ
ใช่
คือแนะนำว่าคนเผื่อดีกว่า
ก็ถ้าเผื่อได้ก็เผื่อไปเถอะ
อืมใช่เผื่อได้ก็เผื่อนะครับถ้า
<laughs>
เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้สึกว่าเผื่อแล้วมันหลวมหรือมันไม่พอดี
ก็แสดงว่าล็อกดาวน์มันดีไง ถูกปะล็อกดาวน์มันดี
ฮะ อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้ใส่ on feet อยู่
ก็ล็อกดาวน์มันดีอยู่
ครับ
ครับก็ประมาณนั้นสำหรับตัว GT Cut 2 นะ หลายๆคน มี request มาว่าอยากให้เทียบกับตัวแรกว่าชอบอะไรมากกว่า
อืม อืม
โดยส่วนตัวนะถ้าเอาหน้าตาผมชอบตัวแรก
ใช่
แต่ว่าถ้าเอา performance ผมชอบตัวนี้ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นรองเท้า GT Cut จริงแต่ มันเป็น cut ที่มีน้ำหนัก
อืม
มันหนัก 2 ปลายเท้ามันไม่ได้แบบออกแบบมาเพื่อให้เรา motion ในการวิ่งขนาดนี้
อ๋อใช่ ถูกต้อง
มันงอนแต่มันไม่ได้งอนมาก
ครับ
นะครับก็เลยรู้สึกว่า performance ตัวนี้
อืม
กินกว่า นะครับ อันนั้นก็เป็นความเห็นโดยรวมโดยส่วนตัว
นะฮะ ก็เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการ
อ่ะ ครับ
เลือกซื้อได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้คิดว่า คงหาซื้อไม่ได้แล้ว
หาซื้อยากฮะ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีสีใหม่เข้ามา
หาซื้อยากหาซื้อยากใช่คุณต้องรอหาสีใหม่ที่เข้ามา
อ่ะ
และต้องไว
ใช่
เพราะว่าผมไม่รู้ทำไมว่า สินค้ามีน้อยมาก
ก็วันแรกที่ขายอ่ะ
ครับ
ผมโดน inbox มาด่าเต็มเลยนอกจาก inbox มาด่าก็
ใช่ใช่ใช่
มีคอมเมนต์ด้วย
อืม
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นน่ะเหมือน ผมเองก็ไม่ได้ถามด้วยแหละว่าสรุปเข้ามากี่คู่
อืมใช่
รู้แค่ว่ามาน้อยเราก็บอกว่ามาน้อยอะไรเงี้ย
ใช่เรารู้จำนวนแค่นั้นนะฮะ
ก็สรุปที่ร้านมี10คู่ <laughs> น่างงกันหมดเลย อ่ะประมาณนั้น
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ
อาทิตย์หน้าถ้าไม่มีใครติดโควิดอีก
ก็เหลือแต่แม็กแล้วล่ะ
ไม่เอาแล้ว <laughs> นะฮะก็อาทิตย์หน้าจะเป็นตัวเวท8082นะฮะหลายคนก็รอดูตัวนี้อยู่
ครับ
ประมาณนี้เจอกันใหม่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ